เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้เลือกซื้อเลือกใช้แล้วนะครับคันนี้ Honda Accord ครับสวยใสปิ๊งเลย ไฟหน้าใสกิ๊บ สีสันยังเงางามรอบคัน เครื่องดีเกียร์ออโต้ ใช้สองระบบครับ ใช้ทั้งน้ำมันและแก๊สเป็นแก๊สระบบหัวฉีดด้วยนะครับ สะอาด และก็ประหยัดด้วย สภาพดีครับ รถเดิมๆ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชน สียังสวยครับเอาไปขี่ใช้งานขี่เดินทางกันได้สบายสมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่มนวลครับ นั่งนิ่มสบาย ขับดีวิ่งฉิว Honda Accord ครับ ขับดีวิ่งดี ช่วงล่างนิ่มๆ ไม่มีดัง ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมครับ บอดี้เดิม หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่มีชนหนักครับ เครื่อง วีเทค สะอาดแห้งสวย ดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง รถซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อม พิกัดดูรถอยู่บางปะกง เบาะสวยๆครับลายยังชัดอยู่นะครับ ไม่ขาดไม่ซีด เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ